เอาครับวันนี้เรามาดูเว็บการแข่งแข่งกัน แล้วที่ผมก็มีนี่ฮะโจฮิลเลอร์ กลมจัด
มันจะปาแฟดเลยโบน
มิงกุดิแล้วก็ไอ้เก้งกาก
เอบนเอบนมากลางตัวหนึ่ง
โดนมานะ ตอนนี้ ผมก็มาเอยาวกับโจฮิลเลอร์ฮะอุ่นใจอุ่นใจ อุ่นใจกว่ามีดเยอะ
กลางกลาง
โจหัวแล้วโจหัวคน
กลางตรงกลางมาเลยตรงนั้นอ่ะตรงกล่องอ่ะ
ตรงไหนนะโจ
ตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ระเบิดตก L ตอนนี้ก็ได้เปรียบอยู่ฮะเหลือสองคน เก้งกากตายอีกแล้วครับ พิมพ์คำหยาบด้วยครับเก้งกาก อ่าเป็นไงโจกิลเลอร์แน่นอนนะ อ่ามาดูอีกเกมหนึ่งละกัน
แม่งหันมาบาโอเข้าหน้าเลย
ร้องครับเก้งร้องครับ
ไอ้เก่งโดนเต็มหน้าเลยเหี้ยกระโดดเช็คตัวอยู่ด้วย
เก้งร้องครับ ไปลุยเก้งไม่ร้องเก้ง ก็มายาวเหมือนเดิมฮะ การปาแฟดนำเป็นเทคนิคขั้นสูง เอาไงโจ
กลางกลางเยอะกลางเยอะนะ
ตอนนี้ก็ไปละมันกลมส่งซิกมากลางเยอะ เราย่อง
มันไม่ลงกลางไอ้สัตว์วิ่งกลางสามตัวมันไม่กระโดดลงมาทั้งตัว
โอ้ยโหยหมา ไม่ตายอีก
เราต้องหัวฮะ
ค่ะ
อ้าวเก้งมาช่วยไว้
เบิร์ดเบิร์ดไปบีตัวหนึ่ง
อ่าเห็นแล้วมันปาระเบิดอยู่
เจ็บได้เฮ้ย
โอ้พลาดแล้ว
เอา
โดนลูด มันอยู่ในท่อสองฮะ ทีมบอกเพื่อนก่อนตาก็คุยกันไม่ได้ อ่าตะกลมมาอู้อู้อยู่ในเกิดนะฮะ ตอนนี้ เบิร์ดโอ้เบิร์ดนี่แน่นอนนะนิ่งนิ่ง เสร็จไปหนึ่ง จะมาอีกไหม ไม่มีไม่มียังไม่เห็นยังไม่เห็น มีอีกไหมอ่านี่ก็นอนอู้ยังไม่เลิกนะฮะ รอรอครับฟังเสียงฟังเสียงจากพื้นดินใช้หูแนบพื้นดินอยู่ โอเคนี่เบิร์ดเบิร์ดล่านะครับรู้สึกศัตรูจะเจ็บมีเรียกพวกมีเรียกพวกไม้ขึ้นหัว เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดว่าไงเบิร์ดล่าล่ามันนะโอ้โห เรียบร้อยครับทีมสเปรย์ควายอีกหนึ่งที ไอ้ควาย ไปไหนโจไปไหน โจ โจหยุดนิ่ง
โอ้
นั่น มันกลมโดนมันไปแล้วครับปาเต้ ปาเต้ใช้ชมพูสอยมือสไนเราไปแล้ว ผมก็ต้องอยู่เกิดหมดครับมันจะไปอยู่ทำไมครับเนี่ยเกิด มันทีมบุก มันอยู่เกิดหมด มันมาแล้วครับมันมาแล้วหนึ่ง มันมาแล้วหนึ่งฮะโดนโดนโดน มันเริ่มทยอยออกครับมันไม่ไหวแล้วเหลือโอ้ยเหลือโอ้ยคนเดียวฮะ เอาแล้วครับผมผมเจ็บแล้วครับผมเจ็บแล้วเอาตายห่า อยู่ยาวฮะไอ้เหี้ยนี่เล่นลูดร้อยนั้นฮะ เก้งกับเบิร์ดว่าไง วิ่งครับวิ่งวิ่งอย่างเดียว วิ่งไปวิ่งไป เก้งเก้งแทงอะไรอ่ะแทงอะไรวะ ไม่รู้นะกากกากมากอ่ะ โดนยิงหน้าหงายจะขำกิ้งฮะไม่ถือปืน นี่เบิร์ดเบิร์ดถือเบิร์ดฮะไม่ประมาทไม่ประมาท นั่นเจอตัวแล้วฮะโอ้โหเก้งลอยฮะ ลอย สรุปแล้วก็ชนะไปฮะ Vodka ตามระเบียบ